คำว่า 选手 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 选选的选择ที่แปลว่าเลือก บวกกับคำว่า 手 ที่แปลว่ามือ นอกจากนั้นคำนี้ยังหมายถึงคนได้ด้วยนะคะ 选手 มีความหมายแปลว่า ผู้เล่น นักกีฬา ซึ่งความหมายที่ซ่อนก็คือผู้ที่ถูกเลือก เพราะว่ามีร่างกายแข็งแรง มีความพร้อมในการแข่งขันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น他是个厉害的选手เขาคือผู้เล่นตัวฉกาจคำว่า厉害แปลว่ารุนแรง และยังใช้เป็นคำชมได้ด้วยนะคะ ที่แปลว่าเก่ง เก่งมาก เก่งฉกาจ参加比赛的选手นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน คำว่า参加แปลว่าเข้าร่วม 比赛แปลว่าแข่งขันหรือว่าการแข่งขัน他是跳伞选手เขาเป็นนักกีฬากระโดดร่ม คำว่าเที่ยวสารแปลว่ากระโดดร่ม หรือว่ากีฬากระโดดร่ม เที่ยวสารเฉียนโฉก็คือนักกีฬากระโดดร่ม มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ hsk ระบบใหม่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ hsk และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน hsk หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท hsk สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ